เดี๋ยวน้อง น้อง Men's Health ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวนั่งนั่งก็ได้ครับผมนั่งสบายๆครับใช้เวลาเวลาศึกษาสักครู่นะครับ อ่า นะครับ ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับปัญหาหลักที่เราเราพบกันก็คือเรื่องของการเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ ที่เราจะประสบพบก็คือว่าส่วนมาก ผู้บาดเจ็บหรือผู้ประสบภัยนั้นจะหมดสตินะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเข้าสู่บทเรียนเลยก็คือว่าการหมดสติเนี่ยเมื่อเราไปเจอผู้ที่ประสบภัยแล้วหมดสติ ให้นึกถึงหลักห้าปอครับ ปอที่แรกปอแรกคือประเมินนะครับประเมินก่อนเลยว่านะครับผู้บาดเจ็บที่ประสบภัยนั้นนะครับ เขาเป็นเหตุไรถึงหมดสติอยู่ตรงนั้นนะครับหรืออาจจะจมอยู่ก้นสระถ้าก้นสระคงรู้แน่นอนนะครับอาจจะว่ายน้ำไม่หรือต้องการความช่วยเหลืออย่างอื่นใดเขาสามารถโต้ตอบเราได้โอเคงั้นก็ไม่มีปัญหานะครับก็ค่อยดำเนินการอื่นต่อไปแต่ถ้า นะครับเมื่อปลุกแล้วไม่รู้สึกตัวหมดสติไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง ต่อไปทำไงครับ ประกาศครับ ประกาศให้ทราบว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย นะครับมีคนหมดสตินะครับอยู่ตรงนี้ครับถ้าอยู่คนเดียว ตะโกนสองเที่ยวไม่มีใครมาก็เป็นเราแล้วนะครับแต่ถ้ามีคนอื่นช่วยออยู่ในที่อื่นที่มีคนอื่นพลุกพล่านนะครับเพื่ออย่างน้อยสุดเพื่อเป็นการเรียกให้คนที่ เขาว่างหรือคนที่เขามีจิตอาสาเข้ามาช่วยเราเพิ่มเติมเพราะว่าการช่วยชีวิต คนหนึ่งคนนะครับ โอกาสที่จะรอดนะครับโดยวันไปวันเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคนอื่นมาช่วยด้วยจะทำให้การช่วยนั้นประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อประกาศแล้วว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับมีคนหมดสติอย่างนี้นะครับช่วยโทรอะไรครับ ช่วยโทรอะไรครับเบอร์อะไรครับ อ่า ตะโกนไปหรอกอ่าตะโกนไปช่วยด้วยช่วยมีคนหมดสติช่วยโทรหนึ่งหกเก้า ทำไงต่อครับ น้องเสื้อฟ้าช่วยโทรหนึ่งหกเก้านะครับมีคนหมดสติอยู่ตรงนี้เพราะอะไรครับทำไมต้องระบุว่าเสื้อฟ้า เสื้อน้ำเงินนะครับเสื้อฟ้าเสื้อขาวเพราะอะไรครับ ไม่งั้นก็คิดว่าคุณนั้นโทรคนนี้โทรแต่ปรากฏว่ายังไม่มีใครโทรเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยน้องเสื้อน้ำเงินช่วยโทรหนึ่งหกเก้านะครับมีคนหมดสติตรงนี้นะครับ เสื้อฟ้าเสื้อขาวว่าไปเพื่อจะได้รู้ว่าใครจะต้องเป็นคนโทรนะครับหนึ่งหกเก้านะครับจำไว้นะครับแม้แต่ แฟนคลับนะครับก็ใช้ได้มีอะไรที่บ้านก็หนึ่งหกหกเก้าไปก่อนเลยนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับนะ ประเมินนะครับปลุกแล้วประกาศแล้ว ต่อไงครับปั๊มสิครับแต่ก่อนปั๊มเนี่ยเราดูนิดนึงว่าเขาเนี่ย ตรวจดูชีพจรตรงต้นบริเวณกระเดือกนะครับ และด้านข้างด้านข้างกระเดือกประมาณจุดศูนย์กลางนะครับแต่ไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยนะครับเราจะคำมีชีพจรเต้นอยู่ในรายที่ คนไข้แค่หมดสติเป็นลมธรรมดานะครับอาจจะยังมีลมหายใจอยู่แต่ถ้าคำไปแล้วชีพจรไม่มีนะครับ ไม่หายใจชีพจรไม่มีนะครับคราวนี้ปั๊ม มีไหมอ่าเห็นไหมชีพจรเราทำเองได้ด้วยนะ นะครับ เมื่อชีพจรไม่มี เราก็จะเริ่มลงมือปั๊มนะครับ อัตราการปั๊มกดลงไปนะครับให้อกหน้าอกยุบประมาณสองนิ้วหรือประมาณห้าเซนนะครับแต่ถ้าตัวบางท่านที่หนาๆอาจจะเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็นับไปนะครับ หลักการนับนับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถึงสามสิบ นะครับลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นอัตราการปั๊ม ความเร็ว ไม่น้อยกว่า ร้อยครั้งต่อนาทีไม่น้อยกว่าร้อยครั้งไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งต่อนาทีนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่จนถึงพอถึงสิบปุ๊บสิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่จนถึงสามสิบพอถึงสามสิบเป็นไงครับจัดท่าเราเป่าปากสองครั้งนะครับกดหน้าผากลงนะครับปิดจมูกนะครับเชยคางขึ้นสูงนะครับแล้วเป่าแล้วดู เป่าเลยครับ นะครับอย่างนี้เป่าได้ผลเพราะว่าอะไรครับหน้าอก มีการยกตัวขึ้นนะครับอีกครั้งนึงครับ อ่าโอเคครับเมื่อเป่าเสร็จแล้วสองครั้งนะครับ ทำต่อครับ วงทำในลักษณะนี้ไปห้าวงรอบ นะครับ ปั๊มถึงสามสิบครั้งเป่าสอง สามสิบครั้งเป่าสองไปห้าวงรอบห้าไซเคิลหลังจากนั้นเรา เราค่อยมาเช็คดูอีกครั้งว่าชีพจรเขากลับมาหรือยัง ประมาณนี้นะครับ แต่มีข้อแม้สำหรับคุณสุภาพสตรี เมื่อกี้ที่บอกว่าจะช่วยคุณสุภาพสตรีปั๊มคุณสุภาพสตรี ปัญหาของคุณสุภาพสตรีก็มีปัญหาของเรื่องทรงอกเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเพราะฉะนั้น จะมัวเลงอยู่คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางท่านก็อายุน้อยบางท่านก็อายุเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการหาจุดก็คือว่า สังเกตจาก กระดูกเอ่อเรียกว่าไหปลาร้าเอ่อไห กระดูกลิ้นปีนะครับ ไหปลาร้ากับลิ้นปีเป็นหลักนะครับดูจากลิ้นปีขึ้นมานะครับ เราก็วางนิ้ว นะครับประมาณนี้ครับวางไปนะครับสองนิ้วแล้วก็ สลับวางให้หน่อยวางให้หน่อยปึ๊บ อ่าวางไปครับแล้วก็ซ้อนมานะครับอันนี้คือจุด นะครับไม่ไม่ใช่ว่าเจอคุณสุภาพสตรีเขาบอกว่าให้หาระหว่างหัวนมก็ไปเปิดเขาไม่ต้องนะครับ ญาติเขาไม่เห็นก็จะหาว่าตกลงจะช่วยหรือจะทำอะไร นะครับไม่ต้องไปเปิดเขานะครับนะครับนะเพราะนั้นคือการหาจุดสำหรับคุณสุภาพสตรีถ้าผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหานะครับผู้ชายอย่างเนี้ยอย่างน้องๆเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยง่ายนะครับ ทำไปอย่างนี้ประมาณห้าครั้งแล้วเช็คชีพจร ที่คอนะครับว่ากลับมาหรือยังถ้าใครกลับมาแล้วหรือเริ่มรู้สึกตัวอันนี้ก็ให้การช่วยเหลือตามอาการต่อไป แต่ถ้าไม่รู้แต่ถ้ายังไม่รู้สึกตัว ทำไปเรื่อยๆจนกว่าอะไรครับ จนกว่าทีมกู้ชีพเขาจะมานะครับก็คือปอสุดท้าย ปอสุดท้ายเราปล่อยเราปล่อยต่อเมื่อ มี บุคลากรทางการแพทย์มารับช่วงต่อเราหรือปั๊มอยู่คนเดียวไม่ไหวแล้วก็นั่งมองคนไข้ไปพักหนึ่งมีแรงเมื่อไหร่ก็ปั๊มต่อ นะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับมีใครสงสัยไหมครับน้อง จังหวะหัวใจยังไม่เต้น คือขั้นแรกเนี่ยต้องมีชีพจรกลับมาก่อนชีพจรก็คือหัวใจเต้นนั่นแหละนะครับถ้ายังไม่มาปั๊มต่อครับห้ารอบเช็คทีห้ารอบเช็คทีนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ส่วนมากถ้าเราทำอย่างที่บอกทำขั้นตอนมีการประกาศมีการโทรแจ้งแล้วเนี่ยคิดว่าไม่เกินภายในครึ่งชั่วโมง หนึ่งหกเก้าเขาจะทีมเขาจะเข้ามาปัจจุบันนี้ค่อนข้างไวมากนะครับไวมากบางคนอยู่ใกล้โรงพยาบาลกว่าจะโทรไปโรงพยาบาลแต่ถ้าโทรไปหนึ่งหกเก้า มาไกลกว่าทีมที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านตัวเองไปอีกเพราะทีมที่โรงพยาบาลโทรไปถ้าไม่ใช่ส่วนที่เขา emergency เขาก็ไม่เขาไม่มีอุปกรณ์เขาไม่มีทีมออกมาแต่ถ้าหนึ่งหกเก้าเหมือนว่าเป็นทีมที่ standby อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราโทรเข้าไป คนอุปกรณ์ยานพาหนะเขาพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างไว นะครับ เดี๋ยว ผมจะให้น้องๆนะครับไหนๆก็เอาหุ่นมาแล้วเนี่ย ได้หุ่นมาแล้วก็อยากให้น้องๆนะครับทั้งสิบห้าท่านนะครับทั้ง Men's Health นะครับ มาลองปั๊มดูคนละสักกี่รอบดีครับ รอบเดียวนะครับ ปั๊มทวนขั้นตอนเลยนะครับนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าจนถึงปั๊มปั๊มเสร็จแล้วเป่าจะดูว่าแต่ละคนเนี่ยเป่าแล้วหน้าอกของหุ่นนั้นยกตัวสูงขึ้นไหมถ้า หน้าอกของหุ่นยกตัวสูงแสดงว่าการเป่าใช้ได้นะครับอย่าลืมนะครับเวลาที่จะเป่า เวลาที่จะเป่านะครับ กดหน้าผากนะครับคนไข้ลงนิดนึงแล้วเชยคางขึ้นเพื่อเคลียร์อะไรครับ เคลียร์ทางเดินหายใจนะครับให้สามารถลมไปได้นะครับเดี๋ยว อีกท่านหนึ่งเลยครับเข้าเลยครับ นะครับ เป็นโอกาสดีที่สามารถยืมหุ่นมาได้นะครับ น้องแขนตึงนิดนึง ท่าทางที่เข้านะครับต้องทะมัดทะแมงนะครับไม่ใช่ปั๊มไปโยกไปโยกมานะครับเรานั่งให้ได้ทักได้ได้ นั่งได้ที่ก่อนนะครับแล้วเราเป่า แขนพยายามเหยียดตึงนะครับนะเอา กดกดหน้าผากลงครับน้องกดกดหน้าผากมือซ้ายมือซ้ายกดหน้าผากไปก่อน แล้วปิดจมูกนะครับปิดจมูกแล้วเป่า เอ่อชำเลืองดูครับเวลาเป่าเราชำเลืองดูนิดนึงอ่าแล้วเป่าครับ อ่าโอเคอย่างนี้พอใช้ได้ครับ ถ้าทางถ้าทางอีกสักห้ารอบก็แจ๋วเลย โอเค สามท่าน ไทยพร้อมก่อนครับ เดี๋ยวให้ให้สามท่านโชว์ด้วยครับ ตบมือเพื่อนเลยครับ อ่าเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญ ครับ
สวัสดีครับ มาจาก จี เอ็น ซี นะครับ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ จี เอ็น ซี นะครับ
ครับลงไปลงไปตรงๆนะครับแขนแขนเหยียดตึงครับ
ไขมันนะคะ ตับก็เอาไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ย burn ออกนะคะ กินแล้วก็จะ
เอ่อ เวลาปั๊มนับด้วยนะครับนับด้วยถ้าไม่นับจังหวะมันจะไม่ได้แล้วก็ความเร็วมันจะไม่ได้นะครับ ได้ ลองนับดูครับหนึ่งและสองสาม
ฮัลโหล พี่นัทครับ ปั๊มขนาดไอแล้วค่ะ
โอเคครับโอเคครับครับตบมือด้วยครับอ่าเดี๋ยวเชิญ ให้ลองให้ลองครับ ตรงนู้นว่างครับตรงนู้นว่างครับลองดูนะครับ จะได้รู้ว่าน้ำหนักเพราะว่าการกู้ชีพในลักษณะนี้นะครับเราไม่ต้องคิดว่าจะจะช่วยอย่างน้อยที่สุดเมื่อเรามีความรู้ระดับนี้ นะครับคนใกล้ตัวเรานะครับถ้าเราประสบเหตุเราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับเพราะเวลา ประสบเหตุแล้วเนี่ยมันหันไปไม่เจอใครจริงมีเราคนเดียวเราอะนะครับไม่ต้องไปไปเกลียดใครเลยนะครับ ลองลุ้นว่านะครับถ้ายังไม่กลับมาก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับรอทีมของบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาช่วยเหลือนะครับหรือถ้าสุดท้ายไม่ไหวก็คือเราปล่อยปล่อยในคืนนี้คือว่าถ้าอยู่คนเดียวนะครับเมื่อเราเหนื่อยจริงๆนะครับเวลาช่วยเหลือคนไข้วันไปวันจะเหนื่อยมากนะครับเราทำไปไม่ไหวนั่งพักพักสักครู่ทำต่อครับ ทำ ถ้าเราทำแล้วคนไข้สามารถฟื้นกลับมาได้นะครับมันจะเป็นกุศลและเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่เลยนะครับคือผมทำงานมาเนี่ย จะบอกว่ารอดมาน้อยมากนะครับ เพราะว่าอะไรครับบางทีเราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วแต่เวลามาถึงที่เราปุ๊บเราเริ่มจากขั้นตอนพวกนี้ขั้นตอนพวกนี้เราไม่รู้ว่าเขาหมดสติกี่ครั้งกี่นาทีกี่นาทีมาแล้วแต่เราเจอเขาเราต้องทำตรงนี้ไปก่อนตรงนี้ไปก่อนแต่ถ้าเมื่อใดเคสไหนที่รอดมาเรารู้สึกเรา มีความภูมิใจนะครับที่เราให้ชีวิตใหม่กับเขานะครับ ต่อไปนะครับก็ไม่มีใครสักถามใช่ไหมครับนะต่อไปก็เรื่องของการจมน้ำการช่วยเหลือผู้ตกน้ำนะครับโดยเฉพาะตรงนี้เป็นสระนะครับถ้าโดยปกติสระที่ได้มาตรฐานทั่วไปจะมีไลฟ์การ์ดนะครับคอยดูอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ปัญหาของบ้านเราก็คือเรื่องของ การละเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานที่ไปว่ายน้ำนะครับในสระที่ได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานก็แล้วแต่หรือผู้ปกครองเมื่อไปถึงสระว่ายน้ำแล้วก็โยนลูกให้กับ ครูผู้ฝึกสอนไปคิดว่าทุกอย่าง ที่อุ้มท้องมาเก้าเดือนไปฝากชีวิตไว้กับครูผู้ฝึกสอนเพราะฉะนั้นบางอย่างเมื่อครูเขาจบแล้วเขาส่งเด็กขึ้นสระเหมือนอย่างที่เคยมีข่าวครับบางครั้งเด็กก็ไม่ได้ไปหาแม่แม่ยังไม่มาหาอะไรประมาณนี้เสร็จก็อาจจะมีเกิดเรื่องเศร้าได้เพราะฉะนั้น การเข้าไปช่วยผู้ที่จมน้ำนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับอย่างที่อย่างสระ ว่ายน้ำจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อย่างเรามีโฟมอยู่ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าถ้ายังไม่ถึงก็หมดสตินะครับในกรณีที่ไม่หมดสติ โยนไปเลยครับ การช่วยชีวิตผู้ที่ประสบอุบัติเหตุตกน้ำเนี่ยเขาบอกว่า ถึงจะแข็งแรงขนาดไหนก็ไม่ควรลงไปช่วยด้วยตัวเอง ใช้ทรัพยากรที่มีนะครับ โฟมโยนลงไปขวดน้ำขวดลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรโยนไปนะครับให้เขากรองนะครับกล่องโฟมนะครับสีขาวๆและสี่เหลี่ยมโยนลงไปโยนโยนโยนไปไปช้อปปิ้งได้นะครับไม่เปียกนะครับโยนโยนไปไปช้อปปิ้งได้เพราะว่าเราเคยดูข่าวนะครับที่ ของต่างประเทศนะครับที่สะพานจะลงเรือนะครับ ล่มเอ่อรู้สึกว่าจะหักไงเนี่ย ผมดูข่าวอยู่แป๊บเดียว ห่วงโยนไปเยอะมากเยอะเกลื่อนหมดเลย นะครับคนล่วงเป็นเกือบร้อยคนไม่มีใครเสียชีวิตเลยแต่ถ้าเป็นบ้านเราไม่แน่นะครับแล้วก็จะเห็นว่าอย่างบ้านเราเวลาเรือข้ามฟาก เคยสังเกตไหมว่าครับเรือข้ามฟากบ้านเราเนี่ย ห่วงกู้ชีพนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เสียบไว้อยู่เฉยๆนะครับ เขาตอกตะปูติดไว้ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เจ้าของเรือที่ขับนะครับโฟมจะได้ไม่หาย หรือห่วงชูชีพไม่หายเพราะถ้าหายเขาต้องรับผิดชอบนั้นเขาไม่ได้รับผิดชอบเรานะครับไม่ต้องน่ามากนะครับถ้าน้ำศรีราชนะครับหรือถ้าน้ำพระประแดงไปดูนะครับตอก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 อยู่ถามว่าเวลาฉุกเฉินขนาดนั้นจะดึงออกมาได้ไหมยากนะครับอันนี้ก็คือให้ดูไว้นะครับนะเพราะฉะนั้น ในสระว่ายน้ำที่เราเห็นเนี่ย มีเชือกนะครับพวกเชือกนะครับพวกถังแกลลอนเปล่าขวดโฟมนะครับหรือ โฟมที่น้องใช้หัดว่ายน้ำเนี่ยโยนลงไปช่วยได้นะครับ ทดลองไหม
เอ่อขออย่างนี้ครับ ขอวิธีการช่วยเข้าไปคนกำลังตะเกียกตะกายไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
อ๋อ ถ้า
แล้วคนพวกนี้จะต้องลงไปช่วยครับขอแบบนั้นครับ
ครับโอเคครับถ้าเราเจอคนในลักษณะแบบนั้นนะครับการเข้าไปช่วย อย่าเข้าไปใกล้ตัว เขาเรียกว่าคุมเชิง เห็นตะเกียกตะกายอยู่นะครับ เวลาเข้าไปปุ๊บ ต้องให้เขาเรียกว่าให้กำลังใจเขา ใจเย็นครับผมมาช่วยแล้วใจเย็นครับใจเย็นผมมาช่วยแล้วดูที่ว่าเราด้วยเสียงดังเราที่เขาไปเราคุมเขาอยู่ไหม ถ้าคุมเขาไม่อยู่นะครับอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับเพราะว่าแล้วก็มีท่าที่ มีท่าที่เตรียมอยู่ก็คืออะไรครับ เท้าที่ถนัดอยู่ด้านหน้า นะครับลอยตัวตั้งตรง เพราะคนพวกนี้ถึงนาทีสุดท้ายพวกนี้จะผวาเข้ามากอด เป็นไงครับถีบไปเลยครับ หลักการช่วยชีวิตนะครับช่วยเขาเราต้องปลอดภัยด้วยนะครับไม่ใช่ช่วยเขาแต่เราตายอันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับช่วยเขาเราต้องปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นเขาบอกมีท่าคุมเชิงเข้าไปปุ๊บแต่ถ้าเมื่อเราสามารถ ช่วยเขาได้แล้วเเขาสามารถหมายว่าเขารู้แล้วเห็นเราเข้าไปช่วยเขาเนี่ยเขาไม่มีการตื่นเต้นตกใจอันนี้ อาจจะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับเราก็เข้ากับประคองเราก็เข้าพาเขาเข้าฝั่งได้แต่ทีนี้นั้นตาห้ามละจากผู้ที่เราไปช่วย แต่ถ้าในราย ที่หมดสติ นะครับหมดสติอันนี้ง่ายนะครับเข้าไปช้อนแล้วก็พาเข้ามา เอ่อขอน้องคนนะครับ นะครับ เวลาเข้าไปนะครับส่วนมากเราจะเข้าไปช่วยเขาทางด้านหลังนะครับเข้าไปช่วยด้านหลังนะครับอาจจะเป็นลักษณะ พาเกี่ยวแขนเข้ามาทางด้านนี้ก็ได้นะครับพาเข้ามาในรายที่คือไม่ว่า ในรายที่เราคุมเขาอยู่แล้วหรือนะครับเขาว่ายน้ำไม่เป็นหรือเขาหมดสตินะครับยกมือก้นสระขึ้นไปปุ๊บแล้วเราพาเข้ามาแต่ถ้าในสระนี้เป็นสระตื้นนะครับน้องๆทุกคนนะครับส่วนสูงไม่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าอยู่แล้วนะครับประคองหลังเลยครับประคองหลังโดย ยกให้จมูกพ้นน้ำนะครับแล้วก็พาเข้าฝั่งเข้ามานะครับพาเข้าฝั่งเข้ามา แต่ ตามหลักแล้วจะมีจุดที่ตื้นๆเนี่ยจุดที่ตื้นๆถ้าเท้าเราเท้ายืนถึงนะครับและมั่นคง คนที่จมน้ำหมดสตินะครับ สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับเขาหมดสติจากอะไรครับขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้นน้องเป่าเลย ถ้าเท้ายืนถึงนะครับเป่าเลยนะครับเป่าปากปึ๊บนะครับ เป่าปากแล้วก็พาเข้ามาเป่าปากพาเข้ามาพาเข้ามาจนถึงฝั่งนะครับแต่ถ้ามันใกล้ๆใกล้ๆลักษณะนี้ครับประมาณห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยรีบพาเข้ามาแล้วเราก็ ทำการกู้ชีพในลักษณะนี้นะครับก็จะ อ่าก็จะรอดนะครับ แต่ระวังอย่างเดียวนะครับเรื่องการเข้าไปช่วยในขณะที่คนนั้นเขาเรียกว่าเฮือกสุดท้าย เฮือกสุดท้ายต้องระมัดระวังตัวเราเองเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับเข้าไปทางด้านหลังเขาแล้วสายตานะครับจับจ้องที่เขาตลอดเวลาห้ามละสายตาเด็ดขาด ถ้ายังคุยตะโกนแล้วเขายัง ตะเกียกตะกายเต็มที่ แล้วจะผวาเข้ามากอดนะครับตัวใหญ่ก็ตายมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ เท้าที่ถนัดอยู่ด้านหน้า นะครับเท้าที่ถนัดด้านหน้าลอยตัวในน้ำได้ถ้าลอยตัวในน้ำได้นะครับถ้าเข้ามาโดยที่เราไม่ได้เชิญหรือเราไม่ได้ไปแต่สัมผัสแล้วเข้ามาถีบไปก่อนอย่าให้เข้าชิดตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราชิดตัวแล้วเรา เราจะไม่รอดนะครับ
ขอขอขอสาธิตท่าอีกทีได้ไหมครับ วิธีการเข้าเพื่อที่จะช่วยประคองคน
โอเคครับ อันนี้ถ้าเป็นในรายที่ เอ่อ เอาที่ยังไม่หมดสติก่อนนะครับยังไม่หมดสติตะเกียกตะกายว่าตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลืออยู่นะครับเวลาเข้าไปเนี่ย เออนะครับเวลาเข้าไปปุ๊บ ผมก็ยังไม่เข้าไปหาคุณนะครับแต่ผมจะตะโกนว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจใจเย็นนะครับมีเรามามาช่วยแล้วนะครับไม่ต้องตกใจใจเย็นถ้าเขาดูสงบลงสงบลงค่อยๆนะครับค่อยๆแตะนะครับค่อยๆแตะนะค่อยๆแตะยื่นไปแตะถ้าเกิดถ้าเขาโอเค คือเขาไม่ตกใจแล้วนะครับอาจจะเป็นด้วยที่ว่าเดินแล้วพลัดตกน้ำไปแล้วแต่ว่าน้ำไม่เป็นเราก็อาจจะพาเขาเข้ามานะครับพาเข้ามาโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคนพวกนี้เนี่ย จะกลัวที่สุดคือน้ำเข้าจมูกเพราะนั้นเราก็จะให้เขาเขาหงาย หงายหน้าขึ้นนะครับหงายหน้าขึ้นแล้วเราก็ นะครับ พาเข้ามานะครับแต่ถ้าในจุดที่ตื้นในรายที่หมดสตินะครับถ้าในรายที่หมดสติเหมือนกันถ้าเราไปควักเข้ามาจากก้นสระนะครับ ประคองถ้าเท้าเรายืนถึงนะครับประคองหลังเข้ามาทั้งแผ่นเลยนะครับแล้วก็ แครี่เข้ามาที่ฝั่งโดยไวโดยให้จมูกกับปากนะครับ พ้นเหนือน้ำนะครับ เลย ดึงผมก็ได้ครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ
อ๋อ
ดึงผมก็ได้นะครับนะดึงผมก็ได้แต่อย่างที่บอกคือเพื่ออะไรครับ
ถึงขั้นถึงขั้นจิกหัวครับ
เพื่อที่ต้องต้อง save เรานะครับ save เราด้วย เพราะว่าเราช่วยเข้ามาเราไม่รู้เขาอาจจะจมอยู่ประมาณครึ่งค่อนชั่วโมงแล้วขึ้นมาคงอาจจะไม่รอด แต่ถ้าเราไปช่วยแล้วแล้วเกิดเราไม่รอดมันจะยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวเราต้องรอดและถ้าเป็นไปได้คนที่เราไปช่วยรอดด้วยก็จะยิ่งดีครับผม
โอเคครับอ่าคราวนี้นะครับ ขอสามทีมแบ่งสามสีครับ ยืนริมขอบสระไป